สวัสดีค่ะ เพื่อนๆแมวริมคลอง วันนี้วันอาทิตย์ที่ 3 กันยานะคะ อยู่วัดเหมือนเดิมค่ะ บ่าย 3 โมง ก็ต้องเข้าวัดแล้วดูสิคะ กระจองงอแงไปหมดเลย ได้กินข้าวเนาะ เดือนนี้ท้อมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ พี่ลงโพสต์ไป 2 วันแล้ว มียอดเงินบริจาคเข้ามา 1,000 บาทเองเนาะ ซึ่งเด็กๆต้องการอาหารเดือนหนึ่งทั้งอาหารทั้งทรายประมาณ 8,000 บาทนะคะ แต่ทีนี้ทรายมีผู้ใจดีบริจาคมาจากบริษัทนะทรายที่เขารีเจ็คแล้วแต่สามารถใช้ได้เนาะก็ใกล้จะหมดแล้วน่าจะอีก 2 เดือนก็หมดเนาะเดือนนี้กับเดือนหน้าก็ต้องหาเงินซื้อทรายอีกแล้วนะคะเฉพาะค่าอาหารเดือนนึงก็ประมาณ 6,000 กว่าบาทเนาะทั้งอาหารเปียกอาหารเม็ดเนาะส่วนไก่ทุนทรัพย์ตัวเองนะอาทิตย์ละ2 กิโลสำหรับเด็กๆที่วัดนะ ก็รบกวนเพื่อนๆด้วยนะคะ เมตตาด้วยแล้วกันเนาะบางทีเดินคนเดียวมันก็เหงามากเลยค่ะ เหนื่อยมากท้อมากนะ ก็อยากขอให้เพื่อนๆสงสารเด็กตาดำๆพวกนี้หน่อยนะคะ พี่พร้อมที่จะสู้ถ้าทุกคนยื่นมือเข้ามาช่วยพี่นะแม้ป่วยแค่ไหนก็ทนมาหาเด็กๆทุกวันนะคะ ลากสังขารมาทุกวันเพื่อให้เด็กๆได้มีกินกันนะ ก็คลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ เมตตาเด็กวัดด้วยค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศเด็กๆกินกันหมุบหมับหมุบหมับหมุบหมับเลยนะฝนกำลังจะตกนี่นะคะอกไก่2 กิโลปลาอาหารเปียกปลาซาดีนเนาะ6 กระป๋องนะคะผสมข้าวหน่อยนึงเมื่อก่อนพี่ไม่ผสมข้าวเลยหลังๆนี้ไม่ไหวค่ะก็ต้องผสมข้าวไปนิดนึงให้เด็กๆได้กินกันอิ่มท้องกันนะคะอาทิตย์หนึ่งครั้งเดียวนะคะได้กินกันด้วยเวลาและทุนทรัพย์แม่จำกัดนะคะพอได้แค่นี้ก็ดีแล้วล่ะค่ะนะคะเมตตาด้วยนะคะขอคลิปนี้ฝากเด็กวัดไว้กับเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาเห็นโพสต์นี้นะพี่จะขึ้นเลขบัญชีไว้นะคะหลังคลิปท้ายคลิปนะก็เมตตาด้วยละกันตอนนี้ยังขาดอีก 3,500 บาทนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ